ครับผมก็เป็นการเปิดตัว estophere ครับผมโรงหนังที่เรียกว่าเป็น partner กับ est ครับผมก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พรีเซนเตอร์อย่างผมนะครับผมแล้วก็มาอยู่ในงานเปิดตัวด้วยครับผมก็ เจ๋งมากผมรู้สึกว่าเป็นโรงหนังที่มีการดีไซน์ความเป็น est ความเป็นดีไซน์ต่างๆไปอะไรเงี้ยเหมือนพี่ก้อยเขาก็ชี้ให้ดูว่าตามจุดต่างๆเขาดีไซน์ไงก็ก็ถือว่าเจ๋งมาก
วันนี้คนมาร่วมคอนเสิร์ตเนาะมีการทานป๊อปคอร์นแล้วก็ดื่มเบียร์ไปด้วย
ครับผม ใช่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่อะไรใหม่ๆมา
อะไรแปลกๆ
อะไรใหม่ๆใกล้ฉัน
เออที่ก็การโชว์พลังเสียงของสุดเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะที่ว่าปีนี้ปีหกแปดมันพลังเสียงมันมากขึ้นกว่าปีนี้ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับเพลงที่แต่งใหม่
อ๋อ
ก็ถ้ามันยากขึ้นไปก็มันต้องไปเรื่อยๆ
ไอ้อย่างเงี้ยก็จะเป็นมาตรฐานกดดันนะว่าเดี๋ยวปีหน้าต้องเดี๋ยวรู้ว่าปีหกแปดจะต้อง
ไม่ไม่หรอกครับมันก็แล้วแต่เพลงที่แต่งกันถ้ามันมันมันต้องร้องอย่างนี้ก็ต้องร้องอย่างนี้ถ้ามันร้องแบบเบาลงมาก็ต้องร้องเบาลง
แต่ความคาดหวังเกิดขึ้นมา
เกิดเกิดที่พี่ใช่ไหม
เกิดที่คุณสั่ง
ก็ก็ผมว่าทำงานให้มันแบบ คนอื่นกดดันเราได้แต่เราอย่ากดดันตัวเองเออ
อ่า เรามีคะของการกดดัน
ก็มีนะหมายถึงว่าเราก็อยากทำผลงานที่มันแบบบางทีรู้สึกว่าอยากให้มันแตกต่างอะไรเงี้ยมันก็มีแบบเราก็ต้องไป research ให้มากขึ้นทำอะไรให้มากขึ้นให้เรารู้สึกว่าพองานออกไปเรารู้สึกเออเจ๋งเว้ยอะไรเงี้ย
ด้านอีพีเราก็ถือว่าเป็น support ทางเกียรติได้อย่างมาก
ใช่ตั้งแต่คอนที่แล้วแล้วด้วยครับผมก็ครั้งนี้ก็
ค่ะ
est ก็มาเป็นอ่าสปอนเซอร์สปอนเซอร์ด้วยครับ Presented กับอ่า Red Giant Concert ด้วย
ค่ะ ที่คอนเสิร์ตใกล้จะถึงนี้
ใช่
เห็นว่าจะใกล้ๆผมบัตรเมื่อไหร่
ยี่สิบห้ามีนาคม สิบโมงเช้าครับ
ค่ะ
ความเตรียมพร้อมของเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ก็ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอาพันเปอร์เซ็นต์หายไปครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เหลือให้ที่ให้เวลาก่อนเพราะว่าไม่อยากจะไปแบบว่า fix มันมาก
คุยอย่างนี้คนคาดหวัง ของเราและของเรา
ค่ะ
ไหน
ครับผมก็คาดผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าใครเป็น guest
เดี๋ยวเนี่ย
ผมตอบอย่างนี้ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวดุดเลย
ก็ถือว่าเป็น big surprise ใหญ่
ครับผมไม่รู้ครับผมไม่รู้
แน่นอน
ผมไม่รู้ว่าใครเป็น guest
อ่า
อะ
เราคือ คนสนิท
คนใกล้ตัวอะไรอย่างนี้
ไม่มีครับไม่ ผมไม่มีคนสนิทครับผมไม่รู้จักใคร
โอ้ คือเราเล่นคนเดียวเลย
ใช่ใช่ไม่รู้ก็คือทีมงานจัดใครมาเป็น guest ก็เป็นคนนั้นแหละครับ
อ่า
ผมไม่รู้เรื่องอะไรใช่
เราก็สนิท
ไม่รู้เลยครับใครไม่ผมไม่สนิทครับ
หรือว่าคอนคอนครั้งนี้มันจะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรที่รู้สึกว่าเรื่องที่ผ่านมาแล้ว
มีผมเนี่ยครับ ครับผมผม
ถอดเสื้อเนาะกับคอนเสิร์ต
โอ้ยมาแล้วแรงเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ย
มันมันอะไรใหม่ๆนะคะปีหกแปด
รอดูรอดูว่ามียังไง
เดี๋ยวมันแข่งกัน
เอ่อผมว่าสเกลมันใหญ่ขึ้นมันก็ต้องมี energy ต้องไปถึงคนที่อยู่บนสุดของดอยอ่ะที่สุดท้ายอย่างนั้นมันก็ต้องมันก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมร่างกาย
นอกจากใครอะไร
เออ <laughs> เอฟเฟกต์มั้งครับเออเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
หลุดแล้วหนึ่ง
เอฟเฟกต์
อืม
ไฟไฟหน้าเวทีอ่ะ
ไฟ
อ่า
ความร้อนต้องไปถึงคนสุดท้ายส่วนคนข้างหน้าก็คือหน้าไหม้
พอเราจะไปถึงอะไรไหม
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
อ่า
ใช่ ก็ไปถึงดอยแล้วก็นั่งดูเลยอ่ะคน
แล้วใครแล้วใครแล้วใคร
คนดูไงไปขึ้นไปเล่น ครับ
อาจจะมีแบบซีนเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาใช้สลิงกันที่เรา
ครับ
อะไร
มีอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ผ่านการใช้สลิงมาบ่อยเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่มี ที่มันแบบสลิงหนักๆแล้ว มีอะไรอย่างเงี้ยผมเออก็พี่ก็พยายามให้ผมหลุดอะไรออกมานะแต่ว่าก็ลองดูว่าเป็นยังไงดีกว่าเออ
อ่า แฟชั่นแฟชั่นนะคะเพราะว่า
แฟชั่นก็จัดเต็มแน่นอน
ความความเจฟแบบมันน้อยไม่ได้
ใช่ ใช่
มันมันยังไงบ้างตอนนี้
ก็ตามธีมคอนเสิร์ต Great Giant ก็ความใหญ่ความ giant มันก็ต้องมาแน่นอนครับ
ก็ต้องมีเนาะตัวลงตัวแดงค่ะ
ตัวแดงไม่เอาแล้ว
เออ
ล้างยากล้างยาก
ยอมยอมเหรอ
ล้างออกยากไม่เอา
มันแบบมันจะไปถึงแบบนี้ที่แบบชุดให้
ครับ โอ้หนึ่งเพลงหนึ่งชุดก็แล้วคนดูรอตอนผมเปลี่ยนชุดไหมมันก็ยากอยู่นะ
แบบเปลี่ยนชุดกลางเวที
เอออะไรอย่างนี้
แบบนี้มันจะมีแบบ อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นไหมแบบ
อะไรใหม่
แบบกายกรรมจีนเหรอแบบ
ใหม่ๆสับ
เปลี่ยนชุดบนสลิงไงคะ
เปลี่ยนหน้า เออ ก็ไม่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 รู้ไม่รู้ไม่รู้
ๆไม่แต่ฝั่งฝั่งฝั่งนั้นคาดหวัง
ใช่
ฝั่งนั้นคาดหวัง
ครับครับ
ก็น่าอัดคลิปก็คือแบบสดคลิป
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้คอนเสิร์ตผมไม่รู้อะไรเท่าไหร่ ใช่
แต่ตอนนี้คือเรื่องของมันสับก็เป็นที่เรื่องมือในเรื่องของการเพลงเพราะว่าไม่หลงเลย
อ่า ครับ ครับผม
หลายคนชื่นชมเราอย่างไรบ้างอย่างความ
เขาหลงไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมหลงก่อนเขาต้องพาผมกลับมาที่เดิม
เราเราเราเป็นคนตาม
ใช่เขาว่าเป็นคนนำ นำผมก็อ่านปากซิอ๋อร้องถูกแล้วโอเค
โอเค
ไปต่อได้
เราเราเรามีการแบบเตรียมกันยังไงบ้างคะสำหรับ
นะครับผม
อ่าในในเรื่องของการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือให้ผมคุยกับพี่เขาแต่มองกล้องหลังได้อ่างั้นพี่ทำ
ค่ะอ่าเรื่องการแบบ
ได้ครับได้
การนะ
พี่ไปยืนตรงกลาง
มีเสียงแค่นี้
ครับ
เสียงแค่
คือผมไม่ชอบ eye contact ไง
อ๋ออ๋อ
นะ
อ่ะทางนั้นค่ะ
อ่ะ สรุปคำถามกันเลยนะฮะ
แต่ก็ถือว่าปีนี้เป็นปีทองของเราไหมคะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่งาน ก็หลายๆอย่างคือแบบมาในหลายๆแบบด้วยอะไรเงี้ยผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆงานแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่ามันแบบ เรามีเวลาจำกัดมากๆอะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพแล้วก็เรื่องการนอน
เราทำงานฉ่ำ
จริงทุกวันนี้ได้นอน
อันนี้อันนี้มองได้ไหมหรือว่า
เรารับงานฉ่ำแล้วอาทิตย์ต่อการมาสามวันสี่วันนี้แบบมันเป็นมันเป็นยังไง production มันแพง
จริงช่วงนี้ก็วันเว้นวันนะจริงๆพอวันเสาร์ก็วิ่งฉ่ำเหมือนกันนี่ก็กระจายกำลังกันอะไรก็ ก็
อยู่ในส่วนของการร้อนเงินหรือ
วิ่งกันสุดเหมือนกัน เอ่ออยู่ในส่วนของการชอบทำงาน
อ่า
เอ่อ ไม่ไม่ไม่มันแพงครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับผม เพราะว่าจริงๆด้วยมีความเอสเป็นสปอนเซอร์ด้วยครับผมมันก็ไม่ห่วงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ ผมแบบชอบทำงานหลากหลายแล้วพอดีวันว่างๆเงี้ย ทีมงานเขาจะบอกว่าไม่ต้องรับหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รับอยู่ดีเพราะเราชอบทำงาน
ก็ยังมีคนบ้าง
คุณรู้ไหมว่าผมก็อยากมาเจอคุณวันเสาร์ไง
อ๋อ
ใช่ไหม เออแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเออเจอเราก็คิดถึงอีกได้
คิดถึงทุกวันเนาะ
คิดถึงวันยิ่งเจอยิ่งคิดถึงเออ ใช่ก็เลย
เสาร์วิ่งขนาด
ก็ตอนนี้กล้ามขาน่าจะแข็งแรงกว่าผมแล้ว ครับผม
วิ่งทุกวันเจอทุกวัน
ถือว่า
ค่ะใช่
อัปเดตถึงชีวิตบ้างไปถึงไหนครับ
ซีรีส์ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเขียนบทใช่แล้วก็อาจจะมี cast ตัวละครเพิ่มไม่จาก cast หลักเพราะว่าพอเขียนบทไปแล้วก็มีตัวละครที่สำคัญขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นใครอะไรบ้าง
มันมันเพิ่มขึ้น
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับใช่แล้วก็ก็มีเล็งๆไว้บ้างแต่ว่าก็ขอแบบ cast ดีกว่าขอ casting ดีกว่า
แต่ว่าเดี๋ยวเปิดแคปใหญ่เลย
ใช่ครับผมเปิด cast ใช่
อยาก ข้างหลัง
น่าจะช่วงปลายๆปี
อะไรแบบนี้
ครับ
แต่ว่าต่อเนื่องกันเลยใช่ไหมคะจากคนอื่นก็คือ
ก็ต่อเนื่องเลยโอ้โหอินมากๆหรือไม่ก็เวลามันได้จริงๆด้วยก็เพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องพยายามหาตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงก็ยังอยากเล่นซีรีส์หลายบทบาทเพราะว่าผมก็ชอบการเป็นแบบนักแสดงแล้วก็ได้เล่นในหลายบทบาท แล้วก็แต่การหาบทหรือว่าหาช่วง time ที่มันจะไปถ่ายซีรีส์ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงปลายปีมีทัวร์ด้วยมันก็เลยจะแบบว่า time มันจะเวลาจะแน่นนิดนึง
ตามกันติด
ครับผม
นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เกี่ยวกับแบบว่าหนัง
อ๋อยังไม่จบได้ครับ
แบบว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีเนี้ย
ยังไม่จบยังไม่จบ
เรามีชื่อแบบเข้าชิงตลอดเลย
ครับ
เรามีว่าจะได้รางวัลแบบทางด้านการแสดง
ด้านงานแสดงใช่ไหมก็ จริงก็ไม่ไม่คาดหวังหรอกจริงๆในทุกรางวัลผมไม่ได้คาดหวังผมจะได้หรอกแต่ว่าแค่ได้ขึ้นเป็นโนมินีในในแบบว่ากับพี่ๆนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็เราก็ภูมิใจแล้วเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยการที่เราได้เสนอชื่ออะไรมันก็เป็นเป็นคุณค่ามากๆแล้วคือแค่ไปยืนอยู่กับพี่ที่ เป็นโนมินีด้วยกันก็
แต่ถ้าเรารับรางวัลจริงๆเรามีแบบเตรียมของคู่กันไหม
ยังไม่ได้เตรียม <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแต่ว่าแค่แค่รู้สึกว่า มันจะคิดออกเองถ้าถึงเวลา มีอะไร โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ ต้องสีแดงสีแดง
สีแดงค่ะแดงค่ะ
ขอกล้องพี่กระเทยกันนิดนึง พี่กระเทยชมเออ
เอ อ เจฟค่ะเจฟขาขวาขวาตรงนี้ด้วยครับมีท่าได้ไหมครับลูก เป็นท่า
อ๋อพี่จอมพี่ฮะ
ไม่อ้าของ mini heart เลยเปลี่ยนท่าเอ้ย
เจฟกล้องนี้ด้วยนะคะ